นี่คือเกม Roblox ที่ชื่อว่า World a Pizza Place ซึ่งเปิดตัวเมื่อ สิบเจ็ด ปีที่แล้ว แล้ว Roblox ก็เอ้ย ใครทำพิซซ่าไหม ก่อนที่ Roblox จะกลายเป็นเกมที่เติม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 เพื่อชนะ เพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น ผมจึงจะมาเล่น Roblox ที่ดังที่สุดในแต่ละปี จากในปัจจุบันที่มีผู้เล่นนับล้าน จนถึง เออ ถึงเกมแรกอย่าง Steal the Fear ใช่แล้วเกมนี้เปิดตัวในปี สองพันห้า ซึ่งตอนนั้น Roblox ยังใช้ชื่อว่า Dynablox ดูภาพ map นี้สิ และผมที่ยังไม่ได้เกิดด้วยซ้ำ
แวะแวะร้องไห้ปวนปวนกูดันหยุดร้องไห้อีกดูแลกูดีจริงๆ
ซึ่ง map นี้เป็น map ที่ทดลองฟิสิกส์ของ Roblox เฉยๆ อย่างไรก็ตามมันก็เก่ามากดังนั้น อันนี้เป็นเพียงแค่เอออันที่ผมสร้างขึ้นมาเฉยๆ ซึ่งถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทดสอบฟิสิกส์ซึ่งสมัยนั้นไม่มีเกมพวกนี้หรอก เอาละมาตั้งเป้าหมายให้ map นี้คือการไปลอดช่องตรงนั้น ซึ่งอันดับแรกก็ต้องลอดวงตรงนี้ก่อน ซึ่งการผละลูกบอลเหลืองๆกลมๆ ซึ่งอย่า อย่าเลย อาชืบกระเทเออได้ได้ชืบต้องผ่านอุปสรรคให้อย่าอย่าอย่าหมุนโดน โอเค โอเคบัง เอาละได้เวลาลอดเข้า ลอด อิบอึบเอ้ยได้ ได้อึบได้เย่ยูเย่และนี่ก็คือ map ที่ได้รับความนิยมที่สุดในปี สองพันห้า เพราะมีแค่ map เดียว ซึ่งมันเรียบง่ายมาก แล้วผมหวังว่าคุณจะสนุกกับเกมนี้ ซึ่งทุกอย่างจะเปลี่ยนไปมาดู map ในปี สองพันหก ใช่แล้วเรามาดู map ที่นิยมในปีนั้นกันดีกว่า แต่ปัญหาคือทำไม map ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของ Roblox ครั้งหนึ่งถึงถูกลืมไปโดยสิ้นเชิง นั่นหมายความว่าผู้สร้างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดใน Roblox ครั้งหนึ่งก็ได้ถูกลบหายไป ก้าวสู่ปี สองพันเจ็ด เรามาดู map ที่ทรงอิทธิพลที่สุดใน Roblox กันดีกว่า แต่จากที่ดูแล้ว map เก่าๆใน Roblox มักจะถูกลบออกไป แถม map ที่สร้างซ้ำก็ยังไม่มีคนเล่นอีก ซึ่งอย่างที่รู้กัน map เก่าๆใน Roblox มักจะถูกลบหายไป แต่ดูนี่ ผู้สร้าง map เลียนแบบได้ทิ้งลิงก์ map ต้นฉบับเอาไว้ ซึ่งเราสามารถกดเข้าไปได้ และจากที่ผมดูแล้ว เกมนี้ก็มีผู้เล่นศูนย์คนไม่มีคนเล่นเหมือนเดิม แต่จากที่ผมดูคำอธิบายเกมนี้ เกมนี้มี game pass มาก่อน ซึ่งเป็นเกมแรกๆด้วย แต่ในทางเทคนิคแล้วเมื่อก่อนนั้นไม่มี game pass เขาเลยสร้างเสื้อมา และเกมนี้ผู้สร้างก็ได้ถูกลบออกไปด้วย แต่มาดูกันดีกว่าว่าเกมนี้ยังเล่นได้อยู่ไหมอืมแป๊บหนึ่งนะอืม โอเค โอ้ ได้ผลอยู่ ยังเล่นได้อยู่ โอ้ ดู ดู โอ้ เลโก้นี่ แล้วอันนี้คือรหัสผม อีก อีกอันนึงของผม ซึ่งมินิเกมแรกก็ อืม เหมือนผมจะชนะ เออ เย่ ภูมิใจเหรอวะที่ชนะตัวเองนะ อืม เกมนี้มีชื่อว่ามินิเกมเวิลด์ ซึ่งเป็นเกมที่ได้รับความนิยมในปี สองพันเจ็ด โดยมีการเข้าเล่นถึง เจ็ดหมื่น ครั้ง และถูกแซง แต่มันสนุกไหม เอาละด้วยความที่เกมนี้เป็นแบบมินิเกม อืม มีที่โล่งกว้าง พื้นหญ้าสีเขียว เอาล่ะ มีอะไรเนี่ย ประตูสองประตู โอ้ มีบอล บอลเหรอ โอเค เอาละ อีกรหัสหนึ่งของฉัน ฉันจะแซงแกเอง อยู่นิ่งๆ เอาละ เดี๋ยวฉันจะแซงแกเอง เดี๋ยวฉันจะเตะบอลเข้าโกนาย เอาละ อืม เฮ้ย ไม่ทันซะแล้ว นี่ เดี๋ยวเกมนี้ผมจะแซงมันให้ดู อีกรหัสพึงของผมต้องร้อง เอ้ย ชนะตัวเองภูมิใจแล้วแถมแพ้ด้วยเวน มันเป็นไปได้เหรอวะ หากคุณรู้สึกคุ้นๆนี่คือแมปที่มีอิทธิพลมากที่สุดใน Roblox ซึ่งเกมนี้สนุกมากจนอาจเป็นแรงบันดาลใจ ให้ Typical ไทย สร้าง map อย่าง Epic Mini Game ใช่แล้ว map Mini Game World ของไม้เป็นแรงบันดาลใจให้ map มินิเกมอื่นๆ ที่มีผู้เล่นนับพันล้าน เอาละไหนๆก็มาแล้ว อยู่คนเดียวก็เล่นเกมไม่ได้ มาสำรวจ map นี้กันดีกว่า อืม จะเรียก map หรือว่าเกมมันเนี่ย แต่ลูกเต๋าหมุนหมุนเอา มันสนับสนุนให้เด็กเล่นแบบนี้จริงเหรอวะ เอิมน่าจะแค่เปลี่ยนด้านลูกเต๋า คงไม่ใช่อย่างที่ผมคิดหรอก ใช่ไหม อืม เอาละ ตรงนี้คือประตูที่ผมเข้าไปไม่ได้ เพราะว่ามันคงเป็นโซน วี ไอ พี ซึ่ง น่าเข้าจริงๆ แต่ซื้อ game pass ไม่ได้แล้ว เป็นโซน วี ไอ พี สุดเรียบหรู เอาละมาสำรวจโซนสุดท้ายกัน มีทางนี้เป็นทางเข้า เอาละ จะเจออะไรสุดยิ่งใหญ่นะ หนึ่ง โอเค เข้าไป อืม ดะวัวชัดๆ แต่จะดะยิ่งกว่านี้อีกถ้าผมเปิดเพลง อย่างไรก็ตามในปี สองพันแปด เหมือนมีอะไรบางอย่างผิดปกติ ตลอดหลายปีที่ผ่านมา Roblox ได้อัปเดตระบบอย่างต่อเนื่อง ที่น่าเสียดายคือมันทำให้เกมเก่าๆหลายเกมเสียหาย เช่น Ultra Paintball ถึงแม้จะเป็นเกมที่ได้รับความนิยมมากก็ตาม โดยมียอดการเล่นมากกว่า หนึ่งล้านครั้ง ซึ่งในปัจจุบันแบบนี้ก็คงน่าจะหายไปแล้ว แต่ก็มีแมปเลียนแบบที่สร้างได้อย่างดีเยี่ยมเลย อืม ได้สองแต้ม และมีอีกวิธีหนึ่งคือการเคลื่อนที่ไป ได้เวลาไปยึดธงแล้ว เอาละ ซึ่งเขาจะต้องมาขัดขวาง ซึ่งไม่มีคนมาเล่นกับเรา อืม อ่า อาชึบขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว เราได้รับ damage ไหม อืม ไม่ได้ แล้วเสีย อืม ตีระยะใกล้เหรอวะ ตีช้าซะด้วย เอาละ แล้วเราก็จะได้แต้มมา เพื่อโห ฮ่าฮ่า ตอนนี้เราชนะได้สบายแล้ว แต่กูควรภูมิใจเหรอวะ ไม่มีคนเล่นกับกูเนี่ย ซึ่งเป็นแบบยิงปืนเพนบอลที่น่าคิดถึง ที่ไม่มีร้านค้า แล้วไม่มีการ pay to win ไม่เหมือนบางแมปอะ มันเป็นแค่เกมง่ายๆ เกมนี้เป็นเกมที่โอเคดี แต่อย่างไรก็ตามมันค่อนข้างจะเรียบง่าย แล้วก็ไม่ค่อยมีคนเล่น เลยอาจไม่ได้สนุกมากสำหรับการเล่นในปัจจุบัน เพราะมันเป็นแมปในยุคหินอย่างชัดเจนเลย โชคดีสำหรับเรา เราจะได้เจอแมปที่พาการเปลี่ยนแปลงของ Roblox อย่างชัดเจนเลย ในปี สองพันเก้า Helly World ที่ถูกสร้างโดยดุสบี ซึ่งเกมนี้ปิดท้ายปี สองพันเก้า ด้วยยอดเล่นมากกว่า สอง ล้านครั้ง ทำให้เป็นเกมที่ได้รับความนิยมสูงที่สุดเมื่อ สิบหก ปีที่แล้ว เพื่อ โอเค โอ้ วิธีการขับ เอาละ วายค้างไว้ วาย ไอ้ ทำไมมันขับเป็นแบบนี้วะ กูก็กดแล้วไม่ใช่เหรอ ใช่แล้วครับ ยานพาหนะในเกม Roblox สมัยก่อน ใช้วิธีการควบคุมที่แตกต่างจากสมัยนี้มาก สงสัยระบบคงพังแล้วล่ะมั้ง map เก่าเกิน ถ้างั้นมาดู map ที่ใช้งานได้ โดย map นี้สร้างในปี สองพันสิบแปด ซึ่งได้แรงบันดาลใจมา ซึ่งผมบอกว่ามันจะเล่นได้ เออ สี่คนอย่างนั้นหรือ ก็คือ ทีคืออะไรวะ โอ้ หมุนอย่างเท่ ซึ่งนะครับ อย่างที่รู้กันระบบการบินสมัยก่อนมันต้องคลิกเอานะครับ คลิกค้างไว้ ชึบ อืม โคตรเท่ เดี๋ยวเวลาไปถล่ม ถล่ม ถล่มแล้วบันชาย ชึบ ขโมยธงสำเร็จ แต่กูจะหนียังไงวะ และเครื่องบินพวกมันไง เฮ้ย อย่าสอยเพื่อนนะเพื่อน ซึ่งเกมนี้เป็นเกมที่สนุกมาก แล้วใช้ทักษะด้วย บอนไซ บันไซ แต่เห็นได้ชัดเลยว่ามันเหมือนเกมในปี สองพันแปด อย่าง Ultra Paintball แค่อยู่ในรูปแบบอื่นที่มีลูกเล่นมากกว่า ซึ่งเกมนี้เป็นเกมที่ดังสุดๆในปี สองพันเก้า แต่ก็โด่งดังมากๆในปี สองพันสิบ แต่ก็มีคู่แข่งสำคัญ ใช่ในปี สองพันสิบ เราได้เจอกับเกม Brookhaven ซึ่ง map นี้ก็คือ map ที่เป็นแรงบันดาลใจให้ Brookhaven แต่ Helluva ยังได้รับความนิยมมากกว่าอยู่ แต่ก็เป็น map คู่แข่งสำคัญ ที่น่าสนใจมาก map นี้คือ Roblox A View ซึ่งเป็น map แนวเดียวกับ Brookhaven แต่ยังไงซะ map นี้ก็ถูกเกลียดในบางกลุ่ม เพราะว่า map นี้เป็นจุดเริ่มต้นของการ online dating และการหาคู่ออนไลน์ ซึ่งน่าเสียดายที่ map นี้ถูกลบหายไปแล้ว แล้ว map เลียนแบบดีๆก็ไม่มีด้วย อย่างไรก็ตาม อย่างน้อย map นี้ก็มีคลิปวิดีโอเก่าๆที่บันทึก map นี้ไว้อยู่ ไม่เหมือน map ดับเบิลยู ไอ พี ซึ่งเป็นคลิปวิดีโอของคุณเชาเชาแมน ซึ่งอัปโหลดเมื่อปี สองพันสิบ ซึ่ง map นี้ก็มีการค้าขายอู่ภาพตัดแปะ อืม แล้วก็มีการเล่นชิงช้าสวนสาธารณะ โอ้ แล้วก็เป็นเมือง เป็น map สังคม ซึ่งถ้าใครทันก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับ เพราะผมไม่ทันจริงๆ ซึ่ง map นี้เป็น map roleplay สวมบทบาทแล้วก็แต่งตัว และปล่อยจินตนาการให้โลดแล่น ซึ่ง map นี้จบด้วย สี่จุดแปด ล้าน visit ซึ่งบอกเลยผมไม่ทัน และพอจะกระจ่างแจ้งบ้าง มาดู map ในปี สองพันสิบเอ็ด กัน ไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะ ผมเชื่อว่าส่วนใหญ่ก็เคยเล่น map นี้ ใช่แล้วมันคือ Natural Disaster Survival เป็น map แนวภัยพิบัติ เป็น map เอาตัวรอดจากภัยพิบัติยอดนิยม แล้วยังได้รับความนิยมอยู่จนถึงทุกวันนี้ สติมาสเตอร์ลุคุณสุดยอดมากที่ให้ map ได้รับความนิยมจนถึงทุกวันนี้ เอิ่ม เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวไม่ใช่ Natural Disaster Survival แต่เป็น Survival the Disaster โอ้ ซึ่งมันคือ map อะไรกันนะ ในปัจจุบันมีผู้เล่นอยู่เพียง ยี่สิบสี่ คน ทั้งทั้งที่เกมนี้เคยมีผู้เล่นมากกว่า สิบ ล้านคนในปี สองพันสิบเอ็ด และเป็นเกมแรกที่มีผู้เล่น สิบ ล้านด้วย แต่ในปัจจุบันแทบจะถูกลืม และถูกแทนที่ด้วย map ของคนอื่น ฉันจะต้องไปดูแล้วว่า map นี้มันเป็นอย่างไร และนี่คือ map ที่ผมชอบมากกว่า Natural Disaster Survival อีก เพราะดูนี่มันดูมีความแฟนตาซีกว่าเนี่ย เฮ้ย บะแอปเปิ้ล เฮ้ย บะส้ม บะแอปเปิ้ล บะแอปเปิ้ล ซึ่งนี่เป็น map ที่ผมชอบมากๆ ตอนผมเล่น Roblox ครั้งแรกๆเลย เฮ้ย ซอมบี้ เฮ้ย มัน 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 creepy มัน มันน่าขนลุกมาก เฮ้ย เดี๋ยว เอเลี่ยนดาวเซอร์โปนี่หว่า เฮ้ย ผมต้องรอให้มันติดกำแพง ปึ๊บ ฝูงบินระเบิดเหรอ มันจะแน่สักแค่ไหน ซึ่งสิ่งที่ map นี้แตกต่างจาก Natural Disaster Survival คือมีให้ซื้อของเอาตัวรอด แถมภัยพิบัติก็หลากหลายกว่า เนี่ย แต่ละตาแทบจะไม่ซ้ำภัยพิบัติเลย ใช่แล้วเกมนี้เหมือน Natural Disaster Survival มาก แต่สิ่งที่แตกต่างคือเกมนี้สามารถเก็บแต้มไปซื้ออาวุธได้ เหมือนในสมัยก่อน Natural Disaster ไม่ใช่ map แนวภัยพิบัติ แต่เป็น map แนวต่อสู้ที่เลียนแบบจากเซเลสกี้ แล้วค่อยมาเปลี่ยนมาเป็น map แนวภัยพิบัติในปี สองพันสิบเอ็ด ซึ่งเป็นช่วงเดียวกับ map Survival the Disaster มีชื่อเสียง นั่นหมายความว่าสตีฟบาร์เตอร์รู้โด่งดังจากการก๊อปเกมคนอื่นเนี่ยนะ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่ไม่ถูกยอมรับได้ เพราะส่วนหนึ่งผมก็ก๊อปคนอื่นมาเหมือนกันคือไอเดียคลิปนี้ก็ประจะ <laughs> ไม่สิ
The game made the game into a kit so you could make your own Survive the Disasters and add your own stuff to it. It was very easy. I made my own version of it and actually got popular.
นั่นหมายความว่าผู้สร้างเกมนี้มอบให้มันกับทุกคน ชิบหายแล้ว สบู่ไข่ตกเดี๋ยวเนี่ย โอ้โอ้ช่องสีแดง ซึ่งเกมนี้เป็นเกมที่ดีบ้า แล้วผมก็ทันด้วยสำหรับ map นี้ หมายถึงทันภาคสองของเกมนี้ ใช่แล้วเกมนี้มีภาคสองด้วย ซึ่งเกมนี้ดีมาก แล้วผมชอบมันมากกว่า Natural Disaster Survival อีก มีภัยพิบัติมากกว่า แถมมีความวุ่นวายในแต่ละภัยพิบัติมากกว่าด้วย โอ้ แต่ผู้พัฒนาแบบนี้อย่างคิโกเดฟ ยุ่งมากกับการช่วยเหลือนักพัฒนาหน้าใหม่ จนพวกเขามาแทนเธอในที่สุด แต่การมองแบบนั้นก็คงเป็นการมองในแง่ลบจนเกินไป และนั่นไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นด้วยซ้ำ บางที map บาง map จะต้องหายไปตามกาลเวลา ในปัจจุบันก็ถูกลืมใน Roblox ไปแล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่ยังมีอยู่และเกิดขึ้นแน่นอนคือนักพัฒนารุ่นเยาว์ที่เธอช่วยเหลือไว้ จะไม่มีวันลืมเรื่องนี้ แต่เมื่อถึงปี สองพันสิบสอง เราก็อาจจะได้เจอปัญหาใหม่ ซึ่งในปี สองพันสิบสอง มีอยู่สอง map ที่ดัง คือเกมแรกคือ Roblox Welcome to the Time of Robloxia กับ Bed Wars ซึ่งไอ map เมือง Robloxia อันนี้เป็น map แนวเดียวกับ Brookhaven และ Roblox Alville ซึ่งในปัจจุบัน map เมือง Robloxia ในนี้ก็เล่นไม่ได้ใน Roblox แล้ว ด้วยสาเหตุคือ ปัญหา online dating และการจีบกุนนุ่นนั่นนิ่งกัน ซึ่งเป็น map แนว roleplay ซึ่ง ถึงแม้ map นี้จะดังมาก แต่ก็ไม่รอด และเอาจริงๆมีปัญหาแฮกเกอร์อีก แต่พูดแค่นี้ก็พอเดี๋ยวคลิปยาวเกิน และกดไลค์ กด subscribe และก็กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปและเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ส่วน map Bed Wars เป็น map ที่สุดยอดมากๆ เพราะ map นี้ผู้สร้างยังอัปเดตอยู่ในปัจจุบัน เลยทำให้ map นี้ดูเป็น map ที่คุณภาพสูงกว่า map เก่าๆอื่นๆ ซึ่ง map นี้สนุกมากแล้วเราก็ได้เห็นผู้สร้างใส่ใจกับ map นี้มากๆด้วย และเร็วๆนี้เราจะได้เข้าสู่ยุคต่อไปของ Roblox เอาละถึงเวลาแล้วที่เข้าสู่ปี สองพันสิบสาม ซึ่งเกมที่ชื่อยาวที่สุดคือคอมจะไอเวชื่อยาวชิบหาย เอาเป็นว่าผมจะเรียกมันสั้นๆว่าสงครามซอมบี้แล้วกัน ซึ่งปัจจุบันเกมนี้ก็ไม่สามารถเล่นได้แล้วนะครับ ซึ่งอย่างน้อยก็ยังทิ้งอะไรบางอย่างไว้ ซึ่งที่ถูกลบเพราะว่าผมจะเอาไปเล่าให้ฟังตอนท้าย ซึ่งเอาจริงๆสมัยนั้น Bed Wars ยังได้อันดับหนึ่งในด้านการเข้าชมหรือการเล่นอยู่ ซึ่งเอาจริงๆแล้ว map นี้รักษาแชมป์ได้ไม่นานเลย แต่ map ในปี สองพันสิบห้า ที่หรือ map ในอันดับถัดไปนี่สุดจริงๆ และเป็น map ที่คุณผู้ชมก็น่าจะรู้จักดี แล้วแถมคุณภาพเกมนี้ก็ค่อนข้างแย่ด้วย เมื่อเทียบกับเกมเบสบอลที่มันแซงมา แต่มันจะสนุกไหม ซึ่งเอาจริงๆ map ต้นฉบับก็หายากชิบหาย ไม่สิหาไม่เจอเลย หาไม่เจอเลยด้วยซ้ำ แต่เจอ map ที่ได้แรงบันดาลใจแทน เริ่มเล่นเกมที่มีแนวเดียวกัน ใช่ แต่อย่างอื่นคือผมต้องรออีกกี่ชาติวะเนี่ย โอ้ ไม่ต้องรอแล้ว ทำไมผมมีแค่ปืนพก ชิบหายแล้ว เย่ เพื่อนเราเก่ง ทำไมปืนพกมัน มันง่ายจังเลยวะ เปลี่ยนปืนได้แล้วโว้ย โอ๊ย โอ๊ย ตกใจหมด ผมเพิ่งบอกว่ามันคุณภาพต่ำใช่ไหม เออ สำหรับเกมต้นฉบับซึ่งไม่ได้เป็นต้นฉบับจริงๆ เดี๋ยวไว้พูดคราวหลัง เออ โอ้ โอ้ จะเสียเพราะว่า reload กระสุนนั่นแหละ ปึ๊บ ต้องต่อไม้ เออ เดี๋ยวซอมบี้เข้ามาทีเดียวแม่งชิบหายเลย เมื่อไหร่จะห้าพันสักทีวะ เย้โอ้ย ซอมบี้มาอะไรเยอะแยะ เย้ ว้า ซอมบี้เยอะแค่ไหนข่อยก็ไม่กลัว ว้า ด้วยแนวเกมที่แปลกใหม่แล้วไม่ซ้ำใครใน Roblox ทั้งปืนและระบบการเติมกระสุน การซ่อมหน้าต่าง ซึ่งมันไปขโมยจาก Call of Duty และนี่คงเป็นสาเหตุที่ทำให้ map นี้ถูกลบ และ map ในปี สองพันสิบสี่ และอาจเป็น map แรกที่คุณจำได้ ซึ่ง map นั้นก็คือ World a Pizza Place และนี่อาจเป็นเกมแรกที่คุณจำได้สำหรับคนที่เป็นพวกหน้าใหม่หรือเล่น Roblox ครั้งแรกๆ และเรียกได้ว่าเป็น map ที่ทิ้งห่างจากอันดับสองมากที่สุดในประวัติศาสตร์ Roblox เลย และมีการเข้าเล่นสิ้นสุดในปี สองพันสิบสี่ คือมากกว่า สามสิบ ล้านครั้ง เรียกได้ว่าเป็น map ที่เติบโตเร็วมาก และได้คว้าแชมป์ในด้านการเข้าเล่นในปี สองพันสิบห้า ในที่สุด ซึ่งเกมนี้เป็นตำนานโดยมีมากกว่า ห้าพัน ล้าน visit และยังมีผู้เล่นอยู่มากกว่าหมื่นคน ในเวลาที่ผมอัดอยู่ แต่เกมนี้เสียสัมผัสบางอย่างและไม่เหมือนกับในสมัยก่อนเลย เกมนี้ได้พัฒนาไปมากจากอดีต และรูปแบบการเล่นที่เปลี่ยนไป มาดูเกมนี้ในสมัยแรกๆกัน และวันนี้ก็เป็นอย่างที่คุณเห็น ซึ่งมันก็ยังสนุกเหมือนเดิม นั่นหมายความว่าเกมนี้เปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย ตามกาลเวลาในโลกจริงและเทคโนโลยีในปัจจุบัน อย่างเช่นสมัยก่อนก็ใช้รูปแบบประมาณนี้ แต่สมัยนี้ใช้รูปแบบนี้ ซึ่งแสดงว่าเกมนี้นั้นสมจริงมาก และทำให้ผมรู้ด้วยว่าสมัยก่อนนั้น ในสมัยพวกยุโรปอเมริกากินพิซซ่าเหลี่ยมๆกัน แล้วร้านพิซซ่าสมัยก่อนก็ไม่มีประตูด้วย แล้วแถมขี่หมาไปส่งพิซซ่าด้วย นั่นหมาเหรอวะ หรือกะปิปลาร้า ผมเล่นเกมนี้จนมีบ้านขนาดใหญ่ ตั้งแต่การส่งพิซซ่า การรับออเดอร์ และสิ่งที่ผมชอบที่สุดคือการทำพิซซ่า โอ้ และนั่งเล่นชมวิวกับเพื่อน หรือแฟน แต่ผมไม่มี มันเป็นเรื่องง่ายและสนุกสำหรับการทำงานในร้านพิซซ่า ผมขอพูดหน่อยแล้วกัน เราได้เห็นผู้พัฒนาเก่าๆจำนวนไม่น้อยที่ยังรักษาความคลาสสิกหรือบรรยากาศเก่าๆของเกมของพวกเขาได้ นั่นหมายความว่าบรรยากาศเก่าๆก็เป็นสิ่งสำคัญ เกมนี้เล่นง่ายๆแต่ยังรักษาผู้เล่นมากกว่าหมื่นคนได้อยู่ ผู้เล่นหลายคนเชื่อมโยงกับเกมเหล่านี้ และสนุกและจดจำมัน และก้าวเข้าสู่ปี สองพันสิบห้า ผมขอเล่าอะไรหน่อย ซึ่งแมป Work a Pizza Place ก็ยังได้ที่หนึ่งในด้านยอด visit เหมือนเดิม ซึ่งผมขอสิ้นสุดไว้ในปี สองพันสิบห้า แล้วกัน เพราะถ้าให้ทำถึงปี สองพันยี่สิบห้า เลย คลิปมันจะยาวอ่ะ แล้วกูก็จะตัดต่อนาน ดังนั้นมาฟังเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยกัน เกี่ยวกับปี สองพันสิบห้า ซึ่งเป็นปีที่น่าจดจำ ซึ่งเป็นยุคที่ YouTube ได้รับความนิยมและสนุกมาก และเป็นปีที่ทำให้ผมสนใจ Roblox ถึงแม้ตอนที่ผมเข้ามาเล่น Roblox จริงๆ จะปาไปปี สองพันสิบแปด และปี สองพันสิบห้า อาจเป็นปีที่ทำให้คุณรู้จักกับยูทูบเบอร์ไทยหลายๆคนที่เล่น Roblox และต่างชาติเช่นแดน ที ดี เอ็ม ซึ่งมันทำให้ใครหลายคนอยากลองเล่นเกม Roblox แล้วคุณผู้ชมล่ะ ใครเป็นยูทูบเบอร์ที่ทำให้คุณนั้นรู้จัก Roblox ซึ่งยูทูบเบอร์ที่ผมดูนั้นคือพี่คะชา กับเกมตะหิมะ ลองคอมเมนต์ map โปรดของคุณและยูทูบเบอร์ที่ทำให้รู้จัก map นั้น แล้วนอกจากนั้นยังมีช่วงสำคัญในปี สองพันสิบห้า คือการแข่งขันของสอง map ภัยพิบัติ คือ Survival the Disaster และ Natural Disaster Survival ซึ่งก็คุณก็รู้ คงน่าจะรู้ดีว่าใครชนะในตอนนั้น map ที่ผมติดงอมแงมเลยในตอนเด็กที่ผมเล่น Roblox ครั้งแรกๆก็จะมี Bee Swarm ละมั้ง กับ Survival the Disaster นั่นแหละ แต่เป็นภาคสอง แล้วมี World a Pizza Place ด้วย หรืออาจจะมีมากกว่านั้น แต่ความทรงจำวัยเด็กผมมันเลือนลาง ซึ่งในวันนี้ผมได้พาคุณผู้ชมไปดูตั้งแต่ map แรกของ Roblox จนไปถึง สองพันสิบห้า ที่เป็น map ที่ดังที่สุดในแต่ละปี แล้วอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมให้ถึง หนึ่งแสน sub เพื่อที่ผมจะได้ทำตาม หนึ่งร้อย คอมเมนต์ของคุณผู้ชมที่น่าสนใจที่สุด ชิบหายแล้วพูดอะไรลงไปเหนื่อยแน่เลยเรา ซึ่งช่วงเวลาที่ผมเล่น Roblox ครั้งแรกคือช่วง สองพันสิบแปด แล้วช่วงไหนล่ะที่คุณผู้ชมเล่น Roblox เป็นครั้งแรกก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเตรียมตัวรับชมไว้ เพราะ part ต่อไปตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันยี่สิบห้า จะเป็นการแข่งขันของ สาม map ที่ดุเดือดที่สุดใน Roblox แล้วยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลง Roblox ไปอย่างสิ้นเชิง และการมาของสตูดิโอหนึ่งที่ ที่จะมาสร้างรายได้ ผมกลัวว่าเกมหรือแพลตฟอร์มที่เรียกว่า Roblox แล้วจะเรียกเกมหรือแพลตฟอร์ม ผมกลัวว่าแพลตฟอร์มอย่าง Roblox ที่ผมเติบโตด้วย สร้างเพื่อนสังคมให้กับหลายๆคน และสร้างชีวิต แต่ทุกสิ่งอาจเสื่อมสลายลงได้ เพราะทุกสิ่งนำไปสู่ความเสื่อม เหมือนที่พระพุทธเจ้าบอก และนี่คือเกมที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน และในอนาคตจะเป็นอย่างไร แล้วอย่าลืมติดตามรับชมคลิปต่อไปด้วย บาย ขอบคุณที่รับชม